โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดเรื่อง แบบฟอร์ม แบบสำหรับพันขดลวด นะครับ หนังสือจะอยู่ที่หน้า 25 นะครับ หนังสืออยู่หน้า 25 ตัวนี้ก็จะเป็น เครื่องพันขดลวดเหมือนช่างพันมอเตอร์ ช่างพันไดนาโมอะไรตามบ้านนะครับ ทีนี้ ถ้าเราประหยัดก็ไม่ต้อง ดูภาพนี้นะครับเขาใช้สตัด หรือเอาลวด ไม่ใช่เอาเหล็กมางอทำเหมือน ขาปั่นจักรยานนะครับ แบบฟอร์มนี่ก็จะใช้ไม้อัด 2 ชิ้นนี่เห็นไหมครับ ก็จะใช้ไม้อัด2 ชิ้น เนี่ย หาเหล็กหาเสาหาอะไรก็ได้เจาะทะลุ สำหรับ มือหมุน แบบฟอร์มนี่ ที่ผมทำผมจะใช้ ขนาด 3 นิ้วครึ่ง นะครับ กว้าง 3 นิ้วครึ่งยาวนี่ 4 นิ้วครึ่ง จะสะดวกในการทำงาน <coughs> ดูในรูปซีดีหมวดขดลวดนะครับ <coughs> ดูซีดีรูปภาพในหมวดขดลวด จะเห็นแบบฟอร์มมีอยู่2 ชิ้นนะครับ แต่เวลาเราพันขดลวดเนี่ย พอเราพันไปได้หนึ่งแถว เราก็วานิชหยอดเอาพู่กันจุ่มวานิชน้ำยาไปซื้อขดลวดที่ไหนก็จะมีน้ำยาวานิชที่นั่นนะครับจุ่มน้ำยาวานิชแล้วก็ทาไป1 ชั้น พันไป2 ชั้นก็ทา ชั้นที่3ก็ทาชั้นที่4ชั้นที่5 6จนกว่าจะ ครบจำนวนรอบที่เราต้องการนะครับ พอแกะออกมาจากแบบแล้วเนี่ยอย่างรูปเนี้ย พอแกะมาจากแบบปุ๊บ หยิบขดลวดออกมา ก็เอาพู่กันจุ่มวานิช ทาละเลงให้ทั่วขอบนอกขอบในพลิกด้านกลับแล้วก็ไปผึ่งแดดผึ่งเก็บไว้ในที่ร่มก็ได้1 คืน วานิชก็จะแข็งตัว วานิชมี2 ชนิดแบบแห้งเร็ว กับแห้งช้า ให้คุณซื้อแบบแห้งช้านะครับถ้าแห้งเร็วเนี่ยใช้ไม่หมดเสียทั้งแกลลอนเลย ก็จะมี1/4แกลลอน ครึ่งแกลลอน1แกลลอน หรือไปแบ่งที่ร้านพันมอเตอร์ก็ได้แบ่งมาสักขวดแม่โขงนึงเอ้ยไม่ใช่ขวดลิโพนะครับแค่นั้นก็พอแล้วพันสำหรับ10 ขวด10 ขวดนะครับ ในโฟลเดอร์หมวด ซีดีรูปภาพอ่ะจะมีแบบ การพันขดลวดจะเห็นรูปร่างหน้าตาว่า เด็กๆนักศึกษาเขากำลังพันการขดลวด เดี๋ยวพอจะทำชิ้นงานจริงๆติดตาม ตอน ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะมีการพันให้ดูหรือเข้าไปชมที่ Facebook ผมก็ได้ Facebook ชื่อ Banchong Kayankit เลย จะมีรูปภาพให้ดูเป็นหมื่นๆเป็นแสนรูปเลยเยอะแยะทั้งคลิปวิดีโอเยอะแยะนะฮะ เนี่ยใช้ไม้อัดสัก10 มิล12 มิลอะไรก็ได้15 มิลก็ได้นะครับทำมา2ชิ้น กว้าง3 นิ้วครึ่ง ยาว4 นิ้วครึ่งนะครับก็แล้วก็เจาะรูเนี่ย เจาะรูให้เท่ากับ สตัดน็อตที่เราจะมาเอามาทำเป็นการหมุนแกนหมุนนะครับ ส่วน แกนกลางตัวนี้ ความหนาเนี่ยความหนาของร่องที่เราจะพันเนี่ย หนา12 มิล ทำมาตรฐานไปเลย12 มิลคุณจะได้แม่เหล็ก10 มิลมาก็ไม่เป็นไร เพราะเดี๋ยวมันจะไปสัมพันธ์กับขนาดเบอร์ลวด ความโตของลวดจำนวนรอบ ถ้าเพี้ยนจากนี้ไปปุ๊บโอ้โหวุ่นวายขายปลาช่อนนะครับเดี๋ยวจะไปลงแบบรอ ก็จะโตไปถ้าแบนมาก ถ้าไม่ถึง12 นิ้วนะครับทุกอย่างก็จะเพี้ยนไปหมดเลยทั้งแบบโครงหลงโครงเหล็กอะไร สรุปก็คือใช้ไปซื้อไม้อัด12 มิลแน่นอน15 มิลอะไรก็ได้แต่แกนกลางยกเว้นแกนกลางตรงเนี้ย นะครับ ยกเว้นแกนกลางตัวเนี้ยต้องหนา12 มิล ใช้กาวลาเทค ทา ให้เรียบร้อยเนี่ยครับทาเสร็จปุ๊บแล้วก็เอามาแปะ เสร็จแล้วค่อยเอาตะปูเข็มเลยก็ได้ย้ำอีกทีหนึ่งมันก็จะเนี่ยย้ำตรงนี้เข้าไปปุ๊บมันก็จะหยุด เทคนิคนิดนึงถ้าใครมีหนังสือคุณจะสังเกตมีตะปูอยู่4ตัวมีเหล็กอยู่4ชิ้นตรงเนี้ย เวลาคุณเจาะรูตรงเนี้ยเห็นไหมครับเนี่ยเขาจะเว้าเข้าไปนิดนึง นะครับ หลักการก็คืออย่างนี้ เวลาคุณเจาะรูตรงกลางแล้วเนี่ย คุณวัดมา1นิ้ว ตรงนี้2นิ้วความยาว2นิ้วคุณจะเจาะตะปู เหลี่ยมนี้ เวลาเจาะเนี่ยให้เจาะเข้ามาข้างใน นะครับเจาะเข้ามาข้างใน เจาะเข้ามาข้างใน นะครับ ถ้าคุณเจาะข้างนอกเจาะข้างนอก เจาะตรงที่คุณ marker 1นิ้วคูณ2นิ้วปุ๊บเนี่ยเวลาคุณพันขดลวดเนี่ยมันจะโต เห็นไหมครับ ฟอร์มก็จะโตขึ้น พอคุณพัน9ขด10ขด9ขดไม่เท่าไหร่แต่ถ้า10ขดเนี่ยจะล้นแบบ ฟอร์มในการหล่อขดลวดกับแม่เหล็กอะที่ผมอธิบายผ่านไป เมื่อตอนที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นให้เจาะวงใน 1 นิ้วคูณ2 นิ้วเนี่ย แล้วเจาะรูให้เจาะวงใน เพื่อเอาตะปู3เนี่ยเป็นตัวบังคับ แล้วเวลาคุณพันขดลวดเนี่ยขดลวดมันก็จะเท่าวงเล็กเท่ากับ1 นิ้วคูณ2 นิ้วพอดีเลย นะครับนี่ก็อย่างวิธีนี้ผิดวิธีนี้ถูก อันนี้ก็เป็นวิธีดูในซีดีรูปภาพจะเห็นเลยนะครับ อันนี้อยู่หน้า 25 นะครับ ทีนี้หลังจากที่เราพันขดลวดมาได้แล้วเนี่ย จะ9ขดหรือ10ขดก็แล้วแต่เอามาล้อมวง นะครับเอามาล้อมวง คุณก็เดี๋ยวคุณก็จะทำการขูดบัดกรีสายอะไรให้เรียบร้อยพอคุณล้อมวงเสร็จปุ๊บคุณก็หาเส้นผ่าศูนย์กลางไว้ คุณจะเอาแกนกลางขดลวดเป็นหลักก็ได้เหมือนในหนังสือนะหน้า27นะครับหน้า27คุณก็จำตัวรัศมีตัวนี้ไว้อย่าไปเชื่อหนังสือนะเอาเชื่อฝีมือคุณว่าคุณจะพันขดลวดได้ โตแค่ไหนยังไงแบบฟอร์มที่คุณทำเนี่ย สมมติว่าคุณได้อยู่ที่เท่าไหร่สมมุติได้8 นิ้วตามตำราแล้วกันคุณก็ต้องบวกแม่เหล็กไปอีก แม่เหล็กมันยาว2 นิ้วใช่ไหมครับก็บวกอีก2 นิ้ว บวกฝั่งนี้อีก2 นิ้ว8 9 10 11 12ก็แสดงว่ารัศมีที่คุณจะต้องติดแม่เหล็กเนี่ย รัศมีที่คุณจะต้องติดแม่เหล็กเนี่ยคือตำแหน่ง12 มิลลิเมตร พูดง่ายๆก็คือ แม่เหล็กจะต้องอยู่กึ่งกลางขดลวดนะครับเวลามันหมุนไปแล้วเนี่ย จะได้พลังงาน 100% ถ้าแม่เหล็กขยับชิดเข้ามาข้างในโวลต์ตกวัตต์ตก ถ้าแม่เหล็กขยับมาด้านนอกนอกขดลวด โวลต์ตกวัตต์ตกเหมือนกันดังนั้นตำแหน่งที่ดีที่สุดก็คือตำแหน่งที่แม่เหล็กตัดกึ่งกลางขดลวดนะครับ แม่เหล็กก็จะตัดกึ่งกลางขดลวดเป๊ะเป๊ะได้พลังงานสูงสุดนะครับ อันนี้ก็ ขั้นตอนตรงนี้คุณต้องจำตัวเลขไว้ว่าคุณวัดเส้นผ่าศูนย์กลางขดลวด ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ตัวเลขตัวนี้แหละถึงจะไปเป็นตำแหน่งขยับ หารัศมีของ แม่เหล็กที่จะติดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยหล่อเรซินอีกทีนึง วัตถุประสงค์ในการหล่อ ขดลวดหรือหล่อเรซินก็คือเพื่อให้ขดลวดเนี่ย มันอยู่นิ่งๆ ขดลวดมีสายไฟเยอะแยะ ต้นเส้นหนึ่งปลายเส้นหนึ่งแล้วก็รวมกัน9ขด10ขดโอ้โหวุ่นวายเดี๋ยวมันหัก คุณก็ต้องหล่อเอาพลาสติกเหลวมาหล่อพลาสติกเหลวตัวนี้ก็คือเรซิน เดี๋ยวถึงบทเรซินก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ พอคุณเอาขดลวดมาล้อมวงเอา cable tie รัด cable tie สายรัดพลาสติกนะครับรัดรัดรัดอยู่แน่นต่อวงจรที่เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ วัดรัศมี เส้นผ่าศูนย์กลางไว้คุณจะวัดวงในคุณก็ต้องบวกแม่เหล็กอีก2นิ้วบวกแม่เหล็กอีก2นิ้ว แล้วก็ไปตัดแผ่นเหล็กให้โตขึ้นอีกครึ่งเซน ฝั่งนี้เอ้ย1 เซน ฝั่งนี้ก็1 เซนปุ๊บคุณก็จะได้ รัศมีในการที่จะไปสั่งตัดเหล็ก แล้วก็ไปจ้างเขากลึงนะครับอันนี้นี่ อย่าไปตัดเหล็กก่อนนะครับ พันขดลวดให้ได้ก่อน หาแม่เหล็กให้ได้อันดับแรกหาแม่เหล็กให้ได้แล้วค่อยพันขดลวด แล้วค่อยไปสั่งตัดเหล็ก แล้วค่อยทำขั้นตอนอื่นๆถ้าหาแม่เหล็กไม่ได้อย่างอื่นยังไม่ต้องทำนะครับ อันนี้อยู่ในตำราหน้า27นะครับ หน้า26โอเคไม่เป็นไร มันสับกันนิดนึง ย้อนกลับมานิดนึงย้อนกลับมาหน้า26เพราะเขาพูดเป็นเรื่องๆอยู่แล้วไม่ต้องซีเรียสนะครับ ย้อนกลับมาที่หน้า26ใครที่มีหนังสืออยู่ในมือก็ดูตามผมนะครับ ไฟฟ้าที่ได้เนี่ยถ้าคุณทำแบบ10ขด มันจะออกมา5เฟส ปกติจะมีไฟ single phase 3 phase เฟสเดียว3เฟสได้ยินอยู่แค่นี้ตั้งแต่เล็กจนโต พอมาเรียนกังหันลมปุ๊บจะได้ยินคำว่า5เฟส4เฟส3เฟส6เฟส8เฟส9เฟสอยู่ที่เรากำหนด เราสามารถออกแบบได้ ก็ไม่ต้องไปสนใจ เรามีหน้าที่พันทำตามที่ผมกำหนดปุ๊บได้กังหันมา500วัตต์ ส่วนจะอยากศึกษาลึกซึ้งอันนั้นเดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งนะครับค่อยว่ากันขั้นตอน ระดับสูงขึ้นไปอีกนิดนึง นะครับ อันนี้เขาจะพูดเรื่อง ทฤษฎีไฟฟ้า นะครับวิธีเช็ค แบตเตอรี่เช็คแอมป์เช็ควัตต์เช็คอะไร ทีนี้ ถ้าใครลมแรงเลย ใครลมแรงคำว่าลมแรงนี่อย่างเช่นอยู่ติดชายทะเลอยู่ในเกาะอยู่ในอะไรเนี่ย หรือไม่อยู่ในเกาะอยู่บนแผ่นดินเรานี่ก็ได้ คุณดูตารางนี่ winding the coil เนี่ย ถ้าคุณจะชาร์จแบตเตอรี่12โวลต์ คำว่า12โวลต์นี้คือแบตเตอรี่นะครับ พันขดลวดเนี่ย90รอบ ถ้าจะชาร์จแบตเตอรี่24โวลต์ก็พันขดลวด160รอบ ชาร์จแบตเตอรี่48โวลต์ ก็พันที่320รอบ จะใช้ลวดเบอร์อะไรบ้าง อันนี้เป็นแบบ10ขดนะอันนี้เป็นแบบ10ขดนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดอีกทีว่า10ขดกับ9ขดดียังไงเสียยังไง ถ้าคุณพันแบบ10ขด ข้อดีคือ ในภาษาไทยก็มีนะผมบอกไว้มันหน้าต้นๆแต่ว่า9ขดกับ10ขดดีเสียต่างกันยังไง10ขดเนี่ยเหมาะสำหรับ torque น้อยๆลมค่อยๆหรือแรงน้ำค่อยๆหรือใช้ขาปั่นจักรยานปั่นออกแรงค่อยๆมันก็ทำงาน smooth นิ่มนวล แต่มันเหมาะสำหรับ ไดนาโมกังหัน หรือไดนาโมน้ำเนี่ย10แบบ10ขดนะครับ แบตเตอรี่กับไดนาโม generator เนี่ยต้องอยู่ใกล้กันเพราะมันจะแปลงเป็น DC นะเดี๋ยวบทต่อไปจะพูดถึงว่า พอมันปั่นแม่เหล็กตัดขดลวดปั๊บเนี่ยมันจะเอาไดโอดไปไว้อยู่ใกล้ๆขดลวดเลยไดนาโม เสร็จแล้วคุณก็เอา5ขด10ขดเนี่ย ผ่าน bridge ไดโอดที่ผมผ่านไปบทที่2เลยไงเนี่ยนะฮะตอนที่2อ่ะ มันก็จะเป็นไฟ DC มันก็จะเป็นไฟ DC ออกมา2เส้นบวกกับลบ ที่ไฟ DC เนี่ยมันไม่เหมาะในการที่จะส่งไประยะไกลๆมันจะสูญเสียอยู่ภายในสายเยอะไม่งั้นคุณต้องใช้สายเส้นโต สายไฟก็แพง เพราะฉะนั้นถ้าจะทำแบบ10ขด ทำแบบ10ขด5เฟสเนี่ย มันเหมาะสำหรับกังหัน generator กับแบตเตอรี่อยู่ใกล้ๆกัน อย่างเช่น30เมตร20เมตร30เมตรอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าส่งไป50เมตร80เมตร100เมตรไม่เหมาะ ควรจะทำเป็น9ขด3เฟส ตารางหน้า4นะครับเปิดไปเอกสารอยู่หน้า4นะ อันนี้เผื่อใครอยากจะทำแบบ ปั่นจากกังหันเสร็จปุ๊บลงเสามาก็เข้าแบตเตอรี่เลยอย่างเงี้ย10ขด9 10ขดเนี่ยจะดี ใช้แรงน้อยลมน้อยๆน้ำน้อยๆใช้แรงที่มากระทำหมุนเขาเนี่ยน้อยๆ smooth นิ่มนวลเครื่องทำงานอย่างเบา ลมมาค่อยๆก็หมุนแล้วนี่คือข้อดีของ10ขดแม่เหล็ก12แม่เหล็กยังใช้12ชิ้น ต่อ1แผ่นเหมือนเดิม12ชิ้นต่อ1แผ่นเพราะฉะนั้นเราใช้แผ่นเหล็ก2แผ่นติดแม่เหล็ก2แผ่นก็กลายเป็น24ชิ้นนะครับ24ชิ้น9ขดก็9ขดก็ใช้แม่เหล็ก12 2แผ่นก็24ชิ้นเหมือนกัน แต่9ขดจะทำงานหนักขึ้นอีกนิดนึงหนักขึ้นอีกนิดนึง แต่สามารถส่งเป็นกระแสสลับส่งไปไกลๆส่งไปได้เป็น100เมตร200เมตร เพราะฉะนั้น จะตัดสินใจทำแบบ9ขดหรือ10ขดให้เลือกดูว่า ถ้าตัว generator ตัวกังหันเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับแบตเตอรี่ทำ